ไม่มีเขาขายเบียร์เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ไม่ขาย
น่าจะ น่าจะทุกอย่างพาไป เฮ้ยเร็ว
สวัสดีครับ แม่สวัสดีแม่เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว กินอยู่กับหมีภู พี่ฟุกสวัสดีครับ ดำอยู่กับใครอยู่กับพี่ฟิวแล้วก็หมีภูครับ พี่ฟิวพูดออกมาดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
glitter ตลอดไปอันนี้ไม่ใช่ glitter นะพี่ฟุกเป็นเพชรติดเพชรเลยจบจบ สี่ร้อย
มึงดูเลยพวกกูแจก
ทุกคนแสดงความยินดีกับเพื่อนๆเราด้วยนะครับที่ได้เดบิวต์
เอาดู
เดบิว
เดบิวต์
ที่ได้เดบิวต์นะครับ
เดบิวต์
จะชกทีมดิ
ที่ได้เดบิวต์นะครับห้าคนโอ้ย
ขอลอง <laughs>
นะครับได้เดบิวต์แล้วเนาะ
เฮ้ยไอ้ดูหมูดิ หมูเขียวเฉยเลยอ่ะ ดูดิดู มันวัวเขียวเพราะสาหร่ายถูกปะ
เออเออเออ
เจ๋ง
คืออะไรทุกคนบอกห้ามห้ามเราล้างหน้า
กูจะขำอ่ะ
เดี๋ยวแปะเพิ่มให้
สมมติอาทิตย์หน้า คนดูลืมว่ารายการจบไปแล้ว
ขอร้องพี่ฟุก
อ้าวทำไมวันนี้อะไรแค่นี้
โทษนะ เดบิวต์แล้ว
พี่บอมพี่บอมมากินตีน้อยดิ
อืม กินด้วยกันเด็ก ว่ากันไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เหรอ
เอาตีสองแล้วเหรอ
อืม เราจะถามอีก
ยังผ่านไปเร็วมาก อร่อยมาก
ถึงบอกว่ารีบกินรีบกลับ
จริงเหรอรีบกลับเหรอ
ไม่รีบไม่รีบแต่ว่าพวกเธอนั่นแหละ
ได้เบอร์
ครับก็ไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนฝันดีนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามา บายบาย
การเธอไม่รู้จริงๆหรอว่าตีสองแล้ว
บายบาย
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
บายบายครับ
บาย
รักเธอที่สุดรักพี่แพรเหมือนกันครับ แล้วจะต่อเธอดูแลดูแลดูแลรับทราบครับพี่โฟก
ละล่อน